โอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่เรื่องดีเกี่ยวกับ stablecoin กันก่อนนะครับ ล่าสุดทาง Bitwise ได้รายงานนะฮะว่า stablecoin ตอนนี้นะครับ market cap to the roof แล้วเพื่อนๆหรือว่าพุ่งขึ้นแรงในตอนนี้นะถ้าเราดูนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า market หรือว่าตลาดของคริปโตนะครับตอนนี้มาแล้วนะครับเม็ดเงินซัดเต็มข้อโลดเต็มแข้งกลับมาอย่างตลาดคริปโต all time high เรียบร้อยแล้วในณขณะนี้นะครับสำหรับถ้าเราวัดส่วนของตัว stablecoin ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า stablecoin มันเป็นสะพานที่เชื่อมต่อ หรือว่าเม็ดเงินเนี่ยมันจะต้องผ่านทาง stablecoin อยู่แล้ว เพื่อที่จะไปปั๊มเหรียญถูกต้องไหมฮะหรือว่าทำให้เหรียญขึ้นต่างๆเนี่ยยังไงมันต้องมาจาก stablecoin ซึ่งถ้า stablecoin ลดลงแบบนี้ อันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ 2022เพื่อนๆ2022 2023 แทบร้องนะครับ คือ bear market นั่นเอง ตอนที่เม็ดเงินออกจาก stablecoin หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าคนไม่เอาแล้วเว้ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะถือ stablecoin ยังไม่ถืออะพูดง่ายๆนะฮะ ไปก่อนแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ ตอนนี้ all time high เหมือน และก็ยัง all time high อยู่อย่างต่อเนื่องในณขณะนี้ แล้วก็ถ้าเราดูนะครับ market cap รวมๆกันเนาะประมาณสัก 200,000 กว่าล้านแหละนะครับ ใช้ได้แล้วในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะฮะก็คือ stablecoin transaction นะฮะทะลุ7 trillion แล้วเพื่อนๆมาแล้วฮะหรือพูดง่ายๆเลยว่าไม่ใช่แค่คนถือ stablecoin นิ่งๆฮะเป็นการทำธุรกรรมไปมาต่างๆ หรือว่าในเรื่องของกฎหมาย stablecoin ที่ทรัมป์ผ่านแล้วเนี่ย มันส่งผลให้คนเนี่ยชักเริ่มกล้าที่จะใช้ stablecoin เพิ่มมากขึ้น transaction กระจุยพุ่งกระจายในณขณะนี้ทะลุ 7 ล้านล้านไปแล้วฮะโอเค ทีนี้เราไปดูที่ Bitcoin นะครับนะแล้วก็ไปดูในเรื่องของตัว USDT Market Cap เราจะสังเกตนะว่าตอนนี้มันขึ้นมาเรื่อยๆ all time high ขนาดนี้นะครับ ซึ่งโอเคเลยนะฮะ แต่ถ้าอนาคตนะ ถ้ามันหลุดเบรกลงอย่างนี้ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อารมณ์แบบชักเริ่มหมดแรงแบบเนี้ย หลุดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ตัวเนี้ยจะบอกว่าหลุดหรือเปล่า มันก็พูดยากนะครับ มันยังขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องยังไม่มีแท่งแดงเลยเพื่อนๆ ขอเปิด chart month เลยแล้วกัน ถ้าเราดู chart month แต่ถ้าเราชักเริ่มเห็นแท่งแดง 18 เมตรมาแบบนี้ อันนี้ต้องระวังนะ แต่ตอนนี้ดูกราฟมัน คือแบบ parabolic move ขึ้นแบบอย่างแรงฮะ ก็ถือว่า continue หรือว่าถือว่ากระทิงยังไปต่อตราบใดที่ market cap ของ Tether ยังไปอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้ามันเริ่มลงมาแบบนี้ เริ่มมีแท่งเทียนกลับตัว หรือว่าแท่งเทียนทำจุดต่ำสุด ได้ต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้า แท่งเทียนสูงสุดคือแท่งเทียนอันนี้แท่งเทียนสูงสุดเนาะ แท่งเทียนก่อนหน้าแท่งเทียนสูงสุดคืออันนี้ ถ้ามันเริ่มลงมาต่ำกว่าเนี่ย อันนี้คือชักเริ่มอยากจะลงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเราดู แต่ถ้าอนาคตมาแบบเนี้ยอันนี้ต้องระวัง แต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆ สบายๆนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า bull run ยังมีโอกาสที่จะ continue ไปต่อได้เรื่อยๆ หลังจากนี้นะครับ แล้วก็เรื่องที่ดีอีกหนึ่งอย่างนะครับนะ Bitcoin ลงมา fill gap เรียบร้อยแล้วเพื่อน Gap CME นะฮะที่จะลงมาถึงประมาณ 118,000 ตัวนี้ลงมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ราคากลับขึ้นไปแล้วนะครับนะดูเหมือนอยากจะไปหรือเปล่านะครับ เริ่มเบรก 15 นาทีนะเพื่อนๆต้องรอดูนะว่าจะไป120,000ได้หรือเปล่าในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเป้านะฮะจากทาง CryptoQuant นะครับในเรื่องของตัวCycle Top นะครับถ้าเราดูในเรื่องของตัว Rainbow Chart หรือว่าตัว Golden Ratio Multiplier ตรงนี้นะครับนะก็ถ้าเราดูเนาะ Cycle แรกนะฮะ top อยู่ที่ level ที่ 10 หรือว่าตัว Ratio ที่ 10 นะฮะ Cycle ที่ 2 นะฮะตอนปี 2013 เนาะ top อยู่ที่เลเวล9ฮะ รอบที่ 3 อยู่ที่เลเวล8ตอนปี 2013 นะ โอ้โห มันเรียงมาก ๆ นะ 10 9 8 นะฮะ เป๊ะๆเหมือนกันนะเพื่อนๆ 10 9 8 แล้วก็ตอนปี 2017 7 ฮะ โอ้โห อะไรจะเป๊ะขนาดนั้น หรือพูดง่ายๆเลยว่าการพัมเนี่ย มันจะค่อยๆ ลดลงมาเรื่อยๆนะ เพราะว่า Market Cap Size มันใหญ่ขึ้นเป็นเรื่องปกตินะฮะ 2021 ฮะ 6 ฮะ 2025ล่ะฮะ ว่ายังไง 5 หรือเปล่านะครับนะ เพราะว่าถ้าเราดูมันเรียงมาตั้งแต่ 10 9 8 7 6 5โหถ้า 5 เนี่ย ก็คือ180,000นะ ถือว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้เวอร์อะไรนะ ขึ้นไปมากกว่านี้อีกแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับนะ180,000นะเพื่อนๆ อันนี้สำหรับตัวเป้าของตัว Cycle Top Level 5 นะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูแล้วกันนะว่าจะมาตามนี้กันได้จริงหรือเปล่านะฮะที่จะไปดูข่าวใหญ่ XRP กันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีในแวดวงคริปโตด้วยนะเพื่อนๆ จะมาในวันพรุ่งนี้ เพราะจะมีการเปิดเผยรายงานนะครับจากทำเนียบขาวเนาะในเรื่องของตัว National Crypto Stockpile นะครับหรือว่ารายงานคริปโตฉบับแรกของประเทศนะครับในวันที่ 30 เนาะว่าตัว Stockpile เนี่ยที่เป็นข่าวมาในก่อนอันนี้มีการถืออะไรบ้างนะครับ ซึ่งโอเคแหละ คิดว่า Bitcoin อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ethereum ก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าเป็น Bitcoin Stockpile เนาะอันนี้มันคือ Crypto Stockpile ซึ่งชาว XRP ก็มองว่าอาจจะนะครับนะอาจจะมีรายงานว่า โอ้โหอันนี้กาวเพื่อนๆไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะ จะมี XRP อยู่ด้วยในการถือจากทาง National Crypto Stockpile นะครับนะหรือว่าจากทางสหรัฐนั่นเองนะครับ แต่แน่ๆแหละ Bitcoin กับ Ethereum เนาะแต่ XRP เนี่ย ต้องรอดูนะว่าจะ เป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้ ราคา XRP จะไปเท่าไหร่ อันนี้ต้องจับจ้องกันให้ดี ซึ่งตัวนี้ XRP อยู่ที่ 3.14 นะครับนะ ก็ถือว่า all time high อยู่นะในตอนนี้นะครับนะ ถ้าเราดู โอ้โห ขึ้นมาจาก 0.5 นะเพื่อนๆ ขึ้นมาตอนนี้ XRP ขึ้นมาแล้ว 400%นะครับนะ all time high อยู่ก็ถือว่า happy นะครับนะ คือมัน all time high มันก็เป็นโซนสูญญากาศนั่นแหละ ต้องรอดูนะว่ามันจะขึ้นไปแรงแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของเป้าสำหรับตัวfalling wedge ตรงนี้นะครับนะ ก็ถือว่าเป้าแรกนะครับ ถ้าเราวัดความสูงตรงนี้ขึ้นไปเนาะ อุ้ย ความสูงตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ประมาณสัก 4.3 ราวๆนั้นนะครับ 4.3 ถึง 4.5 สำหรับเป้าแรกต้องรอดูว่าจะถึงได้หรือเปล่าสำหรับจุดนี้นะครับนะ แต่ถ้า ประกาศออกมาว่ามีจริงๆเนี่ยอันนี้น่าจับจ้องนะครับแล้วก็ถ้าเราดูนะครับการค้นหาคำว่า XRP เนี่ย spike ขึ้นมาตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วแล้วนะฮะทำ all time high นะเพื่อนๆ XRP คนสนใจเยอะมากๆในตอนนี้นะครับเริ่มกลับมาสนใจมากกว่ายุคก่อนหน้านี้เสียอีกฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าสนใจมากกว่าในยุค ในช่วงที่แบงก์สีม่วงกับ XRP ข่าวตอนช่วง โอ้โหนานนมมากๆในช่วงนั้นนะฮะ สนใจมากกว่านี้อีกนะสนใจมากกว่าตอนนั้นอีกฮะ แต่ ฮะ ต้องกังวลนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราดูนะฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่ มีคนสนใจเยอะๆแบบนี้อันนี้คือ ย้อนอดีตไป2ครั้งก่อนหน้านี้นะฮะธันวาคม2017เนาะ ให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ เมษายน2021ให้ความสนใจเยอะขนาดนี้แล้วก็ล่าสุดคือธันวา2024นะถ้าเราดูราคา XRP เพื่อนๆ ธันวาคม2017ธันวาคม2017ก็คือเป็นจุด top เหมือนกันนะครับแล้วก็เมษายน2021เมษายน2021แล้วก็ธันวาคม2024ธันวาคม2024โอเคแต่ที่นี้เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะต้องไม่ขึ้นเหมือนอย่างรอบกันก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าครั้งก่อนนี้มันมีในเรื่องของข้อพิพาทกับทางกลตสหรัฐซึ่งตอนนี้ไม่ได้มีแล้วนะครับถือว่าไฟเขียวมากๆในสหรัฐเนาะแล้วก็ถ้าเราดูตอนนี้มันเบรกในเรื่องของเส้นกดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือ time frame มันนะเพื่อนๆเบรกสามเหลี่ยมไปแล้วฮะ โอ้โหแต่ถ้าเรามอง chart log นะอันนี้ผมว่ามันเยอะเกินไปนิดนึงนะครับคือเป็น chart log เนาะมันอาจจะเวอร์ไปนะ200กว่านะครับอันนี้ก็สมองรับไม่ไหวนะเพื่อนๆการเติบโตขนาดนี้นะแต่มันเป็น chart log นะแต่ถ้าเราดูในเรื่องของ Fibo นะครับนะจะได้แบบดูมีความเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่า200จะเป็นไปไม่ได้นะฮะมันแค่ใช้ระยะเวลาหน่อยในอนาคตนานๆหน่อยนะฮะแต่ถ้าเราดู Fibo ก่อนแล้วกัน 423.6 นะฮะสุดทางลักนะครับนะ 13.2 นะครับ 13.2 peak ในช่วงแรกแล้วกันที่มีความเป็นไปได้อย่างน้อยก็ใน cycle นี้เพราะว่าจาก3ไป13ผมว่าก็ ไม่ได้เป็นอะไรที่เวอร์เกินนะเพราะว่าถ้าเรามองว่า Bitcoin จะไปหลายแสนเนี่ยนะฮะ XRP ก็มีโอกาสจะไปถึงขนาดนี้เหมือนกันถ้ามันไปนะ แต่ผมไม่รู้จะไปใน cycle นี้หรือเปล่าหรือใน cycle หน้าๆ พูดยากนะครับแต่ถ้า Bitcoin ไปล้านเหรียญผมว่า XRP 13 14 มันก็ไม่ได้เรื่องที่เวอร์อะไรไปแต่อย่างใดนะครับเพราะว่า XRP ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ถ้าเราดูนะเพื่อนๆทรงขาขึ้นนะฮะ แล้วก็มันออกข้างสะสมมานาน 2,400 วันฮะมันจะขึ้นแป๊บเดียวแล้วจบหรอผมว่าก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆมองกันยังไงสำหรับ XRP ลองพิมพ์บอกกันมาก็ได้นะโอเคทีนี้จะไปดูที่ week เขียว day แดงสัญญาณสวยๆนะครับที่ส่งให้ในอีเมลในทุกๆเช้านะครับนะก็จะมีทั้งหุ้นไทยหุ้นนอกนะครับรวมถึงคริปโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับการให้สัญญาณ week เขียว day แดงในครั้งนี้นะครับก็ถ้าเราดูเนาะมี ZEX USDT นะครับผมไม่รู้จักเหมือนกันนะครับก็ถือว่ามีสัญญาณในเรื่องของการย่อลงมาใน time frame ย่อยสำหรับ การย่อในช่วงที่ time frame ใหญ่กำลังจะขึ้นนะเพื่อนๆถ้าเราดูนะฮะจะสังเกตได้เลยนะว่าตอนนี้ week เขียว day แดงแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้ day แดงจนเริ่มบีบตัว พร้อมแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะถ้าเราดู สวยๆนะฮะแล้วก็ถ้าเราดูตัวนี้นะฮะเริ่มที่จะมีการ ย่อลงมา pull back เรียบร้อยแล้วนะฮะ จะไปต่อหรือเปล่าอันนี้ต้องจับจ้องนะฮะ แต่ก็ถือว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับนะก็ถ้าใครชื่นชอบในเรื่องของสัญญาณดีๆแบบนี้นะเพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปที่ Stock Screen Signal กันได้นะครับนะรวมถึงมีหุ้นไทยหุ้นนอกด้วยเหมือนกันนะครับโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ